จังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าไหม จากคุณสมบัติที่เนื้อผ้าแน่นละเอียดมีความมันวาว มีสีสันสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อนำไปตัดเย็บเสื้อผ้าตะเข็บไม่แตกง่าย เนื่องจากความพิถีพิถันในการทอ ซึ่งความสวยงามดังกล่าวในทางกลับกันในเรื่องของการดูแลรักษาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความพิถีพิถัน ทั้งในเรื่องของการซักที่ตัวผ้าจะไม่ทนต่อความเป็นกรดด่าง และสารเคมีอื่นๆ ที่อาจส่งผลกระทบทำให้สีของผ้าซีดไม่สวยงาม รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยด้วยเหตุนี้สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงได้ทำการศึกษาวิจัย จนสามารถพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าวัสดุสารเคลือบผ้าไหมขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนชุมชน ในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการยกระดับผ้าไหม ให้สามารถคงความสวยงามและดูแลรักษาง่าย
นวัตกรรมตัวนี้ค่ะเราก็ได้ อยู่ใน พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเราก็ทราบว่ามีผ้าไหมที่มีชื่อเสียงเราคิดว่างานวิจัยอะไรที่จะไปช่วยในการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหม เราก็ลองไปดูว่าผู้ประกอบการตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะคะซึ่งก็พบว่าการใช้ผ้าไหมเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงการโดนแสงนะคะอย่างเช่นเราซักเสร็จแล้วเราตากจะต้องหลีกเลี่ยงการโดนแสงแล้วก็ถ้าใช้งานเป็นนานๆผ้าจะสีซีดนะคะทำให้ขาดความสวยงามนะคะแล้วก็การใช้ผ้าไหมเนี่ยเราก็ไม่อยากจะซักบ่อยนะคะเพราะการซักก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงถ้าเราสามารถที่จะใช้งานผ้าไหมได้ยาวนานนะคะไม่ต้องซักบ่อยแล้วก็ทนทานมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มูลค่าของผ้าไหมเราสูงขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ใช้ยุคใหม่ๆคนรุ่นใหม่เนี่ยหันมามองผ้าไหมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการ ใช้เป็น ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะดังนั้นงานวิจัยนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราพัฒนาวัสดุนะคะหรือสารเคลือบผ้าไหมให้ทนทานต้านแสงแล้วก็ต้านแบคทีเรียด้วยนะคะจะช่วยเพิ่มมูลค่าได้
สารเคลือบผ้าไหมมีคุณสมบัติในการช่วยต้านแสงแดดที่มากระทบเนื้อผ้าจึงทำให้สีสันยังคงสวยงาม พร้อมทั้งยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ผ้าไหมคงความสะอาดได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยการใช้งานนวัตกรรมสารเคลือบผ้าไหมผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย โดยวิธีที่ไม่ซับซ้อน ซึ่งนอกจากคุณสมบัติในการคงความสวยงามแล้ว นวัตกรรมดังกล่าวยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
การทำเนี่ยค่ะก็คืออาจจะเป็นการเคลือบตั้งแต่ตัวเส้นใยนะคะก่อนที่จะไปทอหรือว่าเราทอเสร็จแล้วเราก็จะค่อยไปเคลือบนะคะซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วที่ชาวบ้านเขาก็ต้องมีการเตรียมเส้นใยนะคะย้อมสีเสร็จแล้วก็มาทอนะคะอย่างตัวตัวอย่างที่เราทำมาเนี่ยก็คือหลังจากทอเสร็จใหม่ๆเลยนะคะเราก็จะชุบด้วยน้ำยาตัวนี้แล้วก็ในกระบวนการทั่วไปของเขาเนี่ยเขาก็ต้องไปทำการอบนะคะที่เขาเรียกว่าอบผ้าไหมเนี่ยเขาจะต้องอบแล้วก็ให้ความร้อนแล้วก็รีดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ค่ะก็ไม่ได้ไปเพิ่มขั้นตอนในเรื่องของการทำงานในปกติของเขา นะคะณตอนนี้คือเป็นการทดสอบนะคะเราส่งผลทดสอบพวกนี้ไปที่สถาบันวิจัยสิ่งทอนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ประกอบการด้วยว่าสารที่เราเคลือบเนี่ยสามารถ ทนต่อการซักนะคะณตอนนี้คือเราทำการซักไปประมาณสักน่าจะบวกสิบแล้วอะค่ะก็ยังยังทนทานอยู่แต่คิดว่าคงจะต้องพัฒนาต่อแล้วก็ ปรับปรุงในเรื่องของการทนทานแล้วก็อาจจะต้องมีมาตรฐานนะคะที่จะให้ผู้ประกอบการยอมรับมากขึ้นสำหรับทุนตัวนี้ค่ะเราได้ทุนจากเทคโนธานีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะซึ่งเป็นทุนที่ร่วมกับ ทางวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วนะคะเราก็ได้ผู้ประกอบการมาเข้าร่วมในโครงการนะคะโครงการแรกก็จะเป็นที่ปักธงชัยนะคะกลุ่มผ้าไหมบ้านดูแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของกลุ่มที่ชัยภูมินะคะซึ่ง เราก็ได้ผู้ผู้ประกอบการต้นแบบที่เขาพร้อมในการที่จะเอา Product ตัวนี้ไปใช้งานพัฒนาต่อนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากผ่านขั้นตอนนี้แล้วคิดว่าจะมีการเผยแพร่องค์ความรู้ตัวนี้ไปสู่ชุมชนอื่นๆด้วยต่อไปค่ะ
ปัจจุบันนวัตกรรมผ้าไหมชุมชนได้มีการนำไปใช้งานในระดับชุมชนและสถานประกอบการต่างๆแล้ว ซึ่งในอนาคตผู้พัฒนานวัตกรรมจะมีการนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้ในชุมชนใกล้เคียงให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งจะมีการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรมให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับผ้าหรือสินค้าชนิดอื่นๆต่อไปได้